ผมพูดถูกปะล่ะ ก็ต่ายแขวนบ้านเล็กเดินไล่บ้านใหญ่โดนร้อง แล้วก็ผิด คนนั้นเนี่ย นกบินอะ มีคนนะ ที่มันแอบว่ะเจอละ <coughs> ทำหูทนลมแม่งครับจบจริง เบิร์กไลท์เหรอ โดนละเครื่องหนึ่งอย่างนี้ผมดูรู้เลย น่าจะโดนละหนึ่งเครื่องครับตรงนี้ มันหาจังหวะย่อไม่ได้อ่ะมุก <laughs> โอ้โห โหไอ้เหี้ย เดี๋ยวนะมันปั่นเครื่องแรกเสร็จได้ไงอ่ะผมงงอ่ะ เฮ้ยนี่ผมงงจริงนะเนี่ยมันปั่นเครื่องแรกเสร็จได้ไงวะ คือถ้าเครื่องนั้นปั่น3ยังไงตะกี้ก็ต้องไม่เสร็จอ่ะ เดี๋ยวนะ มันปั่นยังไงให้คนปั่นคนเดียวเสร็จก่อน2คนทำได้ไงอ่ะเครื่องนี้เครื่องในนี้ปั่น2คนแน่นอนครับ โอ้เกินเบอร์มากครับ มีกล่องปั่นปะ โผล่มาจับเครื่องเลยมั้งจับเครื่องเลยไม่ได้ครับเมื่อกี้ผมเดินมาหาอยู่ครับโผล่มามันจับเครื่องเลยไม่ได้หรอก โอ้บล็อก อย่างเบื่อ เนี่ยโดนอีกครับเครื่องนึง แขวน1ทีโดน2เครื่องแขวน2ทีโดน3เครื่อง ต้องปล่อยปั่นไปเลยอะผมต้องเอาคนนี้แล้วอะ ไม่ช่วยก็ไม่ต้องช่วยครับ อุ้มไปเลย ข้างหลังก็ไล่ใหม่ครับไม่เป็นไร มันต้องทำแล้วอะมันไม่ได้อะสู้ยากอะ ต้องเอาให้ตายแล้วครับ มันไม่หิวแล้วตอนนี้ปั่นอย่างเดียวแล้ว ปั่นเครื่องไหน1 2น่าจะเครื่องนู้นปะ เขามีกุญแจป่าวะทุกคน มีคนวิ่งมานะเขามีกุญแจปะ รูนแตกแล้ว ไม่ได้ย่อเลยอ่ะมุกโทษทีนะ มันหาจังหวะย่อไม่ได้เลยครับ บังคับให้เขาช่วยเลยนะผมจะใส่หัว ยังไม่ได้ปั่นอ่ะตอนเนี้ย มีคนอยู่ไหนอ่ะ แล้ว ช่วยดิแทงหลังหายนะช่วยอ่ะ ไม่ได้ปั่นครับสวยอยู่ ให้วิ่งมาโอเค น่าจะมีลุกเองนะคนนั้นอะ มีแน่ครับลุกเองอะ น่าจะไปเทรด ไม่มีว่ะ ไม่ได้ย่อเลยอ่ะมุกมันเป็นรอบ safe zone หมดเลยอ่ะยากว่ะ โหเล่นยากมากครับ คือนี่ไอ้แย่ไอ้คนแรกแม่งก็มันก็จุกได้แหละแต่ก็ไม่ได้จุกนานนะมึงลองคิดสภาพว่ามันเปไม้ดิแบบเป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 อย่างเดียวเลยอ่ะ โอ้ ยากว่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ย ยากชิบ ย่อฟาร์มนี่ลำบากจริง แค่นี้ก็โอแล้วมูขอบคุณ 1,000 บิตครับขอบคุณครับโหไม่ไหวเล่นยากจริงครับ โหเล่นยากไอ้เหี้ยมันมีเฟืองเปล่าวะคือน่าจะมีเฟืองป่ะเพราะว่าไอ้คนแรกที่มันปั่นเสร็จก่อนเครื่อง2คนอีกอะ น่าจะเฟืองป่ะ นั่นไงไอ้เหี้ย <laughs> มุกขอบคุณ 1,000 บิตครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะขอบคุณมุกด้วยครับ ถ้าใน YouTube บอกให้เล่นตัวเดินในแรงแดงมันไม่เข้าใจอ่ะ ปั่น ไประดับหมอลำ จีครับ <laughs> โอ้โหแค่ปั่นไฟโหดจริงครับทีนี้สุดๆจริงๆครับ สุดสุดมากสุดมากปั่นไฟโหดมากผมบอกเลยว่าโหดจริง ไอ้เหี้ยโหดจริงๆคือถ้าเกิดเป็นตัวเดินตัวอื่นที่ไม่ใช่หมูนะที่แบบมันใส่หัวไม่ได้นะผมว่าแย่กว่านี้อีก ถ้าเกิดเป็นแบบ เป็นทรงพวกแบบ เฟดดงเฟดดี้หรือแบบเป็นตัวอื่นที่มันไม่มีหัวใส่หัวให้ถ่วงเกมอ่ะโหทรงแย่เลยอ่ะ อันนี้ยังดีนะแม่งมีหัวหมวกแบบไปถ่วงเกมอ่ะ